สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้ว Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือดนี้ เป็นเกม ของมือถือ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเปิด กล่องสองดาว นี่ สองดาวนี้นะเพิ่งจะเก็บเป็นครั้งแรกมั้ง โอ้โห เป็นไงล่ะ ดูเปอร์เซ็นต์ที่อ่า โอกาสที่เปิดเราได้นะ ตาหั่น ศูนย์จุดเก้า แล้วก็ตาพยัคฆ์ อ่าตาศูนย์ยี่อ่าศูนย์จุดเก้า แล้วก็ พลม้าเหล็ก หนึ่งจุดห้าเปอร์ พลธนู อ่าหนึ่งจุดห้าเปอร์ นอกนั้นเป็น อ่า ชั้นต่ำลงมาก็คือสองขา นักร้อง ของพลมาบินนี่บนพลมาบินนี่ก็ หนึ่งจุดห้า เปอร์เซ็นต์นะ เนี่ย ไอหน้าไม้เนี่ยเออผมสนใจ เพราะถ้าเขายิงคนเดียวแต่ ความแรงมันจะแบบโดนจุกๆที่ผมอ่านมานะ แล้วเราก็จะเลือก อ ตานักร้องมั้ง อันนี้เปลี่ยนได้ตอนสามสิบจริงๆผมเปลี่ยนได้ตั้งนานแล้ว ค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอเค เปิดเลย ยี่หกเองฮูดู มีไม้พลม้า ไม่มี ไม่มีแน่เลย มีแบบพลม้าเหล็ก ได้พลหน้าไม้มา ผมเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้เรื่อยๆ เพราะพวกเนี้ย เดี๋ยวผมก็ต้องทิ้ง ทิ้งทหารนะ คือทหารเราเลเวล เลเวลสามสิบใช่ไหม แล้วเราได้ อ่า attack หกสิบ อย่างเงี้ย แล้วถ้าเวลสูงๆขึ้นไป เราก็ต้องอยากได้ตัวที่มันเก่งกว่านี้ มันก็ต้องทำนานขึ้น นี่แหละชีวิต โอเค ได้ดาบมาหนึ่ง ได้อะไรเนี่ย โซ่หก ทวนยาว ง้าว อ๋อ ตัวนี้สามสิบอ่ะ ตัวนี้สี่สิบห้า เออ อ๋อ สามสิบ หน้าไม้ ได้สามตัว อ๋อ ได้มาตัวหนึ่ง อ่า ทหาร อ่า ทหารเหล็ก ไอ้ม้าเหล็ก ม้าเหล็กเราไม่ได้กะว่าจะมาใช้ มันสู้ อ่า ตาหั่นไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย คือถามว่าสู้ไม่ได้หรือเปล่า คือมันก็ ยังไงอะ เราก็อยากได้หั่น เนี่ย ตัวเนี้ย ตาหั่น เพราะเขาตีแรงสุดมั่งเห็นเขา เขาว่ากันว่านะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน